สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวยิ้มค่ะ หนูชื่อวีจิค่ะ สัมภาษณ์หน่อยหนูชื่อเด็กหญิงวีจิค่ะ
จี
หนูชื่อเด็กหญิงวีจิเทพิทักษ์
อี
เทพิทักษ์ค่ะ
อา
อยู่โรงเรียนอะไรคะ อยู่โรงเรียนอะไรคะ
เ
อนุบาล ปลาง ที่ ชั้น
อ
ชั้นอะไรคะ
ฮาบิบา
อ อนุบาลหนึ่ง หนึ่งค่ะ อ๋อแล้ววันนี้แต่งตัวสวยไปทำอะไรคะ วันนี้จะไปถ่ายรูปหมู่ค่ะ ใช่ไหมคะ ถ่ายรูปหมู่กับเพื่อนๆ เพื่อนๆมีชื่ออะไรบ้าง เพื่อนๆมีชื่ออะไรบ้างคะ เพื่อนๆมีชื่ออะไรบ้าง ชื่ออะไรบ้างคะ
เช
ฮะเพื่อนๆมีชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวสุดเดี๋ยวสุดครับเดี๋ยวสุดครับทำดีๆยืนขึ้นมา เดี๋ยวไม่สวย อ่ะ เพื่อนๆมีชื่ออะไรบ้างคะ ฮะ ชื่ออะไรคะไหนยินตรงดีอ่ะฟ้าทำหูกระต่ายดิ เพื่อนๆมีชื่ออะไรบ้างคะ เอ็นโบ มีไหม เอ็นโบ
กับ
อืมน้องเฟย์ น้องเฟย์ไหมคะน้องเฟย์
เจ้าเพ
น้องเฟย์โมเน่ โมเน่ไหมโมเน่
มิน
โมเน่แล้วมีใครอ่ะอิงฟ้า
อีฟ้า
น้องอิงฟ้าอืม โอเค